สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยครับพี่ๆวันนี้มาแกะกล่องพัสดุนะครับที่ส่งมาจากพี่ๆทางบ้านนะ วันนี้มีสองกล่องบริการของเอ่ออันนี้ของอะไรอ่ะ บี จี นี่ของ เจ แอนด์ ที เปล่าครับ ไม่แน่ใจหรือว่าของ แฟลต นะครับ ส่วนอีกกล่องหนึ่งเป็นของ Kerry นะครับนะเดี๋ยวแกะกันเลยครับ นะฮะถ้าเปิดแล้วพระในกล่องเป็นพระแท้ผมก็จะเปิดให้เช่าบูชาเลยนะครับพี่ๆสำหรับพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับนะอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวที่โด่งดังมากในช่วงขณะนี้นะครับนะไม่ว่าจะพุทธคุณด้านโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีนะครับอ่ะ กล่องแรกอืม อืม แพ็คดีนะครับแพ็คดีมาก โอ้โหเหนียว เหนียวมากเลย หนึ่งกล่อง อันนี้อีกหนึ่งห่อนะครับ โอ้เยอะเยอะครับหลายองค์เหมือนกัน เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ผมขอวางบนด้านบนนี้เลยกล่องแรกนี่ครับโอ้ หลวงพ่อหลิวนะครับกล่องแรกนี่คือนะครับ เป็นพระกล่องนะครับ นะฮะหลวงพ่อหลิว นั่งปลุกเสกพระซุ้มกอวัดหนองอ้ออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ ปลุกเสกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์นะครับในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่คือเบญจภาคีรุ่นแรกของหลวงปู่หลิวนะครับปลุกเสกหนึ่งไตรมาสนะครับสามเดือนเต็มๆครับพี่ๆจ๋าสามเดือนเต็มๆครับพร้อมกล่องนี่ครับนี่คือพระซุ้มกอนะครับนี่คือพระซุ้มกอนะฮะรุ่นแรกนะครับชุดเบญจภาคีรุ่นแรกของหลวงปู่หลิวที่ท่านจัดสร้างขึ้นนะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับสวยสมบูรณ์มาก มาพร้อมกล่องเดิมๆนะเดี๋ยวผมนำออกมาจากกล่องให้ชมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆ เห็นไหมครับ สวยสมบูรณ์มากๆเลยครับพี่ๆนะฮะจมูกโด่งเลยนะครับนี่ครับ เดิมๆครับเนื้อทองฝาบาทครับ เนื้อทองฝาบาทครับ นะฮะงามๆเลยครับเบญจภาคีรุ่นแรกพระซุ้มกอของหลวงปู่หลิวนะฮะหายากมากนะครับ นะท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้เดิมๆมาพร้อมกล่องครับ นะฮะมาพร้อมกล่องครับนะองค์ที่หนึ่งนะฮะขอหยิบยกไว้ด้านข้างก่อนนะนะครับ อีกองค์ครับ โอ้โหพี่ครับพี่จ๋า มาดูของสวยของงามครับ พญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ นะฮะกะไหล่สามกษัตริย์ครับเงินทองนาคนะจมูกโด่งมากนะ จมูกโด่งมากครับ ตอก โค้ดคมๆครับพี่ๆนะฮะรุ่นพิเศษนะครับเมตตามหาลาภครับนะหลวงปู่หลิวท่านจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ นะฮะด้านหลังเป็นกระไหล่ทองนะครับกระไหล่ทองด้านหน้าเป็นกระไหล่สามกษัตริย์ครับสวยมาก บอกเลยว่าสวยมากครับ สวยมากๆสวยมากๆครับ นะฮะ สร้างปี สี่สิบ ครับทำอะไรก็ได้เป็นพิเศษครับผิวตึงครับผิวตึงชัดเจนครับ นะตอกโค้ดคมชัดลึกครับ นะฮะท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ครับ นะ ต่อไปอีกสององค์ในห่อนี้ กล่องแรกมาทั้งหมดนะครับพระเครื่องมาทั้งหมดสี่องค์นะครับ โอ้ องค์โอ้โห เห็นหลังแล้วสวยมากนี่คือคราบน้ำมนต์เต็มๆเลยครับ โอ้โหจมูกโด่งเฟี้ยวเลย นิ้วครบเลยครับ ต่อโค้ดนะครับโค้ดคมๆครับพี่ๆจ๋า ต่อโค้ดชัดเจนครับ นะฮะนี่คือพญาเต่าเรือนนะครับแช่น้ำมนต์พิมพ์สะดุ้งกลับนะครับสังกติกลับเห็นไหมครับ ปกติจะพาดจากไหล่นะครับด้านซ้ายลงมาด้านขวานะครับอันนี้ท่านตั้งใจสร้างให้พาดจากไหล่ขวาลงมาด้านซ้ายกลับร้ายให้กลายเป็นดีครับกับดวงตกให้เป็นดวงดีครับพี่ๆจ๋านะครับ สวยสมบูรณ์มากสวยสมบูรณ์มากดูคราบน้ำมนต์เต็มเลยครับ จมูกโด่งต่อโค้ดคมชัดลึกท่านจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับนะปลุกเสกและแช่น้ำมนต์ยาวนานกว่าหนึ่งปีครับดูครับคราบน้ำมนต์เกาะเต็มครับไม่ว่าจะด้านข้างเหรียญด้านหลังเหรียญนะครับ นะเต็มเต็มสวยๆแล้วครับรุ่นนี้นะครับพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับพุทธคุณโดดเด่นทางด้านนะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นะฮะกลับดวงชะตาพลิกดวงชะตาครับพี่ๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับนะสวยสมบูรณ์มากนะครับ อีกองค์องค์ที่สี่องค์สุดท้ายของกล่องแรกนะครับ เดี๋ยวกล่องแรกจบแล้วเดี๋ยวกล่องใหญ่ต่อเลยกล่องที่สองต่อเลยครับ เอ้ารุ่นเดียวกันครับพี่ๆแช่น้ำมนต์เช่นเดียวกันนะครับ ดูครับจมูกโด่งมากนิ้วครบสวยเลย นะครับ นิ้วครบสวยเลยต่อโค้ดคมๆครับ นะฮะ สวยสมบูรณ์ครับนี่คือพญาเต่าเรือนนะครับแช่น้ำมนต์พิมพ์สะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดีครับ นะท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ครับนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่านะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับพี่ๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องรับประกันครับ นะฮะแอดไลน์ก็ได้เลยครับตามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด นะครับนะเดี๋ยวขอหยิบยกชุดนี้ลงไว้ด้านล่างก่อนนะ มีปี สามสาม ปี สี่สิบ แล้วก็ปี สี่สิบเอ็ด นะครับกล่องแรกนะพระเครื่องแท้และทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกทั้งหมดครับทั้งสี่องค์นะ ก่อนที่พระเครื่องจะมาถึงผมผมก็สแกนเบื้องต้นแล้วครับนะฮะดูรูปผ่านไลน์ชัดเจนมาแล้วครับนะพี่ๆบางท่านเขาส่งรูปมาแล้วนะครับ นะครับ ไม่ว่าท่านจะฝากปล่อยนะครับจะฝากปล่อยนะครับฝากปล่อยพระเครื่องไม่รู้ว่าจะไปปล่อยที่ไหนทำยังไงจะปล่อยพระได้หรือไม่ได้ก็ฝากผมปล่อยได้นะครับ นะ ยินดีเป็นสื่อกลางครับเป็นช่องทางช่วยเหลือกันครับนะปล่อยพระช่วยได้ครับถ้าพระแท้สบายใจได้ครับผมช่วยปล่อยได้แน่นอนยกเว้นพระเก๊นั่นแหละครับนะฮะผมก็จะบอกไปนะครับ นะถ้าพระไม่ดีนะครับผมก็จะบอกไปพี่ว่าพระไม่ดีนะขอไม่ ขอผ่านก่อนละกันนะผมก็จะบอกประมาณนี้นะครับ นะครับ บางองค์พระ ไม่สวยนี่ครับผมก็ไม่ค่อยได้เช่ามานะต้องบอกกันตรงๆว่าไม่สวยก็ไม่ค่อยได้เช่ามาส่วนใหญ่ก็สแกนกันเบื้องต้นแหละว่าต้องเป็นพระที่สวยนะโอ้ห่อแน่นหนามากเลยครับพี่ๆ นี่กล่องที่สองครับกล่องใหญ่กว่านะแต่ดูรู้สึกว่าพระเครื่องมาน้อยกว่าแต่ไม่เป็นไรครับห่อมาดีแน่นหนาก็ชัดเจนครับ นะปลอดภัยดีครับ อ่า รู้สึกว่าจะมาสององค์นะครับนี่เลย อ่ะองค์แรก ขอให้แท้เถอะนะครับพระนี่ขอให้แท้เถอะครับนะครับยินดีช่วยเหลือกันครับช่วยเหลือช่วยปล่อยครับนะถ้าราคาผมไม่ถูกใจก็ผมยินดีเป็นสื่อกลางช่วยปล่อยได้ไม่ต้องกลัวครับพระท่านไม่หายแน่นอนครับโอ้โห พี่จ๋า อยากจะร้องครับนะครับนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยครับ รวยรวยรวยดูสิครับสวยมากครับผิวพิงโกครับดูครับจมูกโด่ง นิ้วนี่ครบสิบนิ้วเลยนะต่อโค้ดด้านบนนะฮะซ้ายมือคือเนื้อนวะโลหะครับ สวยๆเลยครับ นะฮะ สวยมากนะครับ นะฮะพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยหลวงปู่หลิวจะสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับรุ่นนี้เป็นพระเครื่องที่ยอดนิยมมากนะครับนะฮะเพราะชื่อชื่อก็บ่งบอกแล้วครับรวยรวยรวยนะครับผิวตึงเห็นไหมครับความตึงของผิวเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่รอยตะไบที่แบบว่าปั๊มเสร็จแล้วตะไบไม่ใช่นะครับไม่ใช่รอยตะไบนะครับเส้น ตึงๆเนี่ยเกิดจากแม่พิมพ์โลหะนะครับแม่พิมพ์ที่ปั๊มพระเครื่องนะครับนะเขาจะเป็นเส้นเสี้ยนนะครับเส้นเสี้ยนที่ที่แม่พิมพ์ครับพอปั๊มลงไปกระแทกลงไปที่องค์พระเลยเกิดความตึงผิวเป็นเส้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 น ที่ขอบชั้นนอกนะครับขอบชั้นนอกด้านนอกนะครับจะเห็นเป็นเส้นตรงๆแต่ถ้าเป็นพระเก๊นะจะเป็นเส้นคลื่นครับ จะเป็นเส้นคลื่นนะครับ เส้นคลื่นเนี่ยฮะถ้าเป็นของแท้จะเป็นเส้นตั้งตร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 งเนี่ยฮะ นะเฉียงเฉียงนิดๆหน่อยๆครับนะแต่ว่าจะไม่เป็นเส้นคลื่นนะครับไม่เป็นเส้นคลื่นตามขอบชั้นนอกเนี่ยนี่ครับแท้ชัดเจนครับพี่ๆจ๋า แล้วสวยมากด้วยนะแล้วบอกเลยว่าสวยมากด้วยครับ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลดซูมนิดหนึ่งอ่าเห็นไหมครับ สวยมากนะครับเส้นความตึงผิวนะครับชัดเจนมากครับนะฮะ นะความตึงผิวนะฮะดูครับจมูกโด่งๆครับ นิ้วสิบนิ้วครับนะรุ่นรวยรวยรวยเนี่ยเขาแกะบล็อกตื้นครับนะหลวงปู่หลิวนะครับ จ้างวานนะครับจ้างวานลงกระสาบกรมธนรักษ์นะครับที่นะครับสร้างเหรียญกระสาบต่างๆเนี่ยครับสร้างรุ่นนี้ครับรุ่นรวยรวยรวยดูครับจะสังเกตได้ว่าจมูกจมูกนี่จะเรียวเล็กนะครับเรียวเล็กนิ้วก็จะเรียวเล็กเส้นยันเส้นตัวหนังสือต่างๆจะเรียวเล็กครับ นะแกะแกะพิมพ์แกะตัวหนังสือได้ผิวแต่ว่าแกะตื้นนะครับความตื้นก็คือ ความสูงของตัวหนังสือเนี่ยนะฮะไม่สูงมากไม่ลึกมากครับแต่แกะผิว ในโค้ดเนี่ยนะฮะการต่อโค้ดนะครับก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับอยู่ในโค้ดนะครับ นะฮะ สวยสมบูรณ์มากต่อโค้ดมุมบนนะฮะซ้ายมือคือเนื้อนวะ มุมล่างนะครับซ้ายมือคือเนื้อทองแดงถ้าต่อโค้ด มุมบนซ้ายมุมบนขวา มุม ล่างซ้ายเนี่ยครับ อาจจะเป็นเนื้อสตังนะครับมีเนื้อสตังมีเนื้อนวะไอมีเนื้อสตังเนื้อเงินเนื้อเงินก็จะตอกมุมบนนะครับมุมบนขวามือ นะฮะแล้วก็เนื้อทองคำนะ นะตอนนี้ที่มีอยู่ก็มีเนื้อนวะนะครับเนื้อสตังเนื้อทองคำนะเนื้อทองแดงไม่เหลือเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารุ่นรวยรวยรวยปีสามหกนี่ครับสวยๆเลยองค์ที่หนึ่งของกล่องที่สองนะอีกห่อครับ นะฮะ โอ้ยมาคู่เลยครับพี่ๆสวยมากเนื้อนวะคู่เลยครับ จมูกโด่งมาก นะฮะนิ้วสวยครับต่อโค้ดคมชัดลึกครับ นะครับ สวยสมบูรณ์มากครับพี่ๆ รุ่นรวยรวยรวยครับ เนื้อนวะโลหะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ ใครอยากรวยรวยรวยจัดไปนะครับ นะ ผมรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพครับพี่ๆจ๋า นะฮะ พระเครื่องวันนี้ก็ ชัดเจนครับ ทุกองค์นะครับ แท้ทั้งหมดจ้ะพี่ๆจ๋า ไม่ใช่ว่าแค่พูดว่าแท้ก็คือแท้ไม่ใช่นะครับ แท้นี่คือผ่านการเช็คนะฮะจากผมแล้วแน่นอนครับ ไม่ใช่พูดไปแค่ลมปากนะครับพี่ๆจ๋านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในช่องโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับนะครับสำหรับพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวพระเครื่องทุกองค์ที่เปิดให้เช่าบูชารับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ